สวัสดีครับ ร้าน iDo for Idea สาขาลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าของเครื่อง ห้าในหนึ่ง Limited ตัวนี้นะครับ มาตรงนี้เลย แนะนำก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้เราจะต้องแนะนำให้เสียบปลั๊กตรงกับตัวเต้าเสียบของไฟบ้านเรานะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วงคุณภาพไม่ดีก็จะทำให้ไฟส่งมาไม่ถึงและทำให้แผงวงจรช็อตได้ เบื้องต้นเราก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ด้านข้างเลยนะครับ เปิดธรรมดา โอเค จะมีอยู่สี่ปุ่มนะครับ ก็มีปุ่มหัวลูกศรลงนะครับ ปุ่มโหมด หัวลูกศรขึ้น แล้วก็ปุ่ม Timing นะครับ จะเห็นไฟสามดวงนะครับ เริ่มต้นเราจะทำการกดโหมดครั้งที่หนึ่งก่อน ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกค่านะครับ เราโดยปกติบ้านเราจะตั้งอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ เริ่มต้นนะครับ เราจะกดโหมดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นไฟที่คำว่าเซตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกค่าอุณหภูมินะครับ ปกติบ้านเรานะครับ ในการสกรีนเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หนึ่งครั้ง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมินะครับ เรากดโหมดอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้นะครับจะขึ้นไฟกระพริบสองดวงก็คือ Set Temp นะครับ เราไปอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เลย จะไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าโดนล็อกค่าไปแล้ว กดปุ่มครั้งที่สามนะครับ ในการตั้งค่าเวลานะครับ เป็น Set Time นะครับ เราก็โดยปกตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุของเรา สมมติเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย วินาที แล้วก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟดับลง ก็รออุณหภูมินะครับ ไปที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย